สวัสดีครับผม JOETHz ครับ คลิปนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับใครที่กำลังจะซื้อเครื่อง พี เอส ห้า เพื่อมาเล่นเกม จี ที เอ หก นะ หรือว่าใครที่มีเครื่อง พี เอส ห้า อยู่แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับมีข่าวดีนะก็คือล่าสุดครับทาง Rockstar นะครับยืนยันเองเลยนะครับโพสต์ผ่าน เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับว่าตัวอย่างที่สองของเกม จี ที เอ หก ถูกบันทึกภายในเครื่อง PlayStation ห้า ทั้งหมดนะครับก็คือตัวอย่างที่เราเห็นทั้งหมดนะอยู่ในเครื่อง พี เอส ห้า นะครับที่เขาแคปจอมานั่นเองครับทุกคนนะโอ้โหโหดจัดเลยทีเดียวเชียวนะและที่มันเจ๋งไปมากกว่านั้นครับทุกคนนะก็คือในตัวอย่างที่เราเห็นทั้งหมดนะมันมีสององค์ประกอบนะครับองค์ประกอบแรกก็คือฉาก cutscene และก็อีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือ gameplay นั่นเองครับทุกคนนะและสรุปก็คือในตัวอย่างที่สองน่ะมี gameplay กับฉาก cutscene อย่างละครึ่งเลยนะครับและเหตุผลที่ทำไมเขาทำแบบนั้นใช่ป่ะทุกคนเขาอยากทดสอบผู้เล่นดูนะครับว่าเราน่ะจะดูออกหรือเปล่านะว่าฉากไหนมันคือ gameplay ฉากไหนมันคือ cutscene เองครับทุกคนนะและสรุปเลยก็คือเราดูไม่ออกใช่ไหมครับทุกคนนะโอ้โหสุดยอดไปเลยว่ะเออเราก็ดูไม่ออกเหมือนกันเนาะเฮ้ยมันมี gameplay ตั้งครึ่งหนึ่งเลยเลยครับพี่เนี่ยแล้วก็ในคลิปนี้มีเฉลยนิดนึงด้วยนะครับว่าฉากไหนเป็นฉาก gameplay เนาะเพราะว่าก็ไปดูมานะครับเฮ้ยเออตรงนี้เป็น gameplay จริงด้วยว่าทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าฉากไหนบ้างนะที่เป็น gameplay หรือว่าอันไหนเป็น cutscene ในคลิปนี้ครับมาลองวิเคราะห์กันดูแล้วกันนะครับแต่ส่วนใครที่มี พี เอส ห้า อยู่หรือว่ากำลังจะซื้อ พี เอส ห้า นะครับแน่นอนนะเล่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับทุกคนนะเพราะว่ากว่าจะลง พี ซี นี่ต้องรอไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีแน่นอนเนาะ และสำหรับใครที่คิดว่าตรงไหนเป็น gameplay ตรงไหนเป็น cutscene เม้นบอกใต้คลิปได้เลยนะครับนี่อ่ะมาเฉลยกันครับสำหรับฉากแรกที่เราเห็นตอนนี้ครับเป็นเหมือนฉาก cutscene ใช่ป่ะทุกคนนะแต่ที่จริงมันคือ gameplay ครับที่ต่อเนื่องกันเลยนะครับนี่ก็คือคุยจบนี่ฉากนี้โดนที่เจสันมันหันไปแล้วก็เดินเข้าบ้านนะตรงนี้แหละเป็น gameplay และตัวเจสันก็จะบังคับได้หลังจากนั้นนั่นเองครับทุกคนนะนี่เจ๋งปะล่ะมันก็น่าจะเป็นเกมแนวแบบอ่าที่ว่ามี cutscene ใช่ไหมและหลังจาก cutscene จบนะครับแล้วก็เล่นต่อไปเลยนั่นเองครับนี่ก็คือสมัยนี้เขาจะทำแบบนั้นแล้วนั่นเองครับนี่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกครับว่ามีตรงไหนกันบ้างนะครับนี่เลยอันนี้แน่นอนนะ cutscene อยู่แล้วนะครับนี่หลังจากคุยกับตาลุงคนนี้แล้วน่าจะเป็น gameplay แต่ที่เราดูอยู่ตรงนี้น่าจะเป็น gameplay นั่นแหละนะครับอืมนี่เลยและหลังจากที่คุยกับ เจ๊คนนี้เสร็จนะครับลูเซียเนี่ยก็น่าจะขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปเนาะแล้วมันก็จะกลายเป็น gameplay นะคิดว่านะครับทุกคนนะแต่ตรงนี้ cutscene แน่นอนครับก็คงบังคับไม่ได้ตอนอยู่ขึ้นเตียงอะไรเงี้ย <laughs> นี่เฮ้ยไปทำอะไรนะเจพี่ลูกพี่เจสัน นี่เฟี้ยวปะล่ะอันนี้ cutscene แน่นอนอืมดูจากฉาก นี่อันนี้ก็น่าจะ cutscene ครับ นี่ cutscene เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ที่เราดูนะ มันก็น่าจะเป็นทรงนั้นแหละทุกคนนะ อืม ก็คือ cutscene บวกกับ gameplay ลุยไปเลยอะไรเงี้ยเนาะ อืม นี่แต่ว่าตอนที่เราเล่นจริงครับ อาจจะมีสัญลักษณ์ปุ่มหรือว่า ยู ไอ ปุ่มนะขึ้นมาที่จอด้วยนะครับ นี่เหมือนเมื่อกี้โดดออกมาจากตึกอะไรสักอย่างนะครับ แล้วน่าจะวิ่งต่อเลยนะ คิดว่า นี่แบงแบงแบงอุ้ย เจ๊คนเมื่อกี้น่าสนใจนะ อืม แล้วก็มีอีกฉากหนึ่งครับทุกคนนะ ที่ดูเหมือนว่าจะเป็น gameplay ที่เราน่าจะดูออกนะครับ ก็คือฉาก เพย์ หกครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน อืม นี่เราจะได้เห็นแล้วข้างหน้านี่แหละนะ อันนี้แน่นอน cutscene นะครับ นี่เลย อันนี้น่าจะเป็น gameplay ครับ ถ้าใครจำได้ครับ จาก จี ที เอ V นะครับ ตอนที่ตาลุงไมเคิลน่ะแกนั่งอยู่หน้าทีวีน่ะ มันก็เป็นเหมือนเมื่อกี้เลยเนาะ ถ้าใครจำได้นะครับ มันก็จะอยู่นิ่งๆนะที่เอ่อไมเคิลมันกดสั่งการด้วยมือถือแล้วก็ระเบิดหูไอ้หมอนั่น เออ ทุกคนถ้าจำได้ นี่ อันนี้มีทั้ง gameplay แล้วก็ cutscene ครับ แต่จริงๆก็ดูไม่ออกเนาะ โอ้โห สุดจริงๆครับจังหวะนี้นะครับ นี่ โอเค แล้วก็คลิปต่อไปครับทุกคน spoil นิดนึงครับ คลิปต่อไปจะเป็น Easter egg ครับ รอติดตามชมกันด้วยละกันนะครับ สวัสดีครับผม